Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid,
สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีก
don't ever let them get inside your head.
ครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ
They'll tell you what to do in life instead
ก็มาเจอกันในเล่มที่ ยี่สิบห้า ในบทที่เจ็ด
of everything you know that you could get.
นะครับ ความเดิม จากตอนที่แล้วพวกริโต้ ของเราก็ได้
Don't let them guide your life towards regret.
ทำการประกาศออกไปนะ ว่าจะทำ เป็น
I'll fight for what I love with every breath.
เขาเรียกกองทัพจะไปจัดการสำนักหยวนเหมิน นะพันธมิตร
My past is filled with things I won't forget.
นะครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป นะครับ ไปติดตาม
I use them all to push me to my best.
รับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
So treat the worst of times just like a test. If only I could go back.
บทที่เจ็ด นอกสำนักหยวนเหมิน ภายในเวลาสามวัน บรรยากาศในดินแดนตงเฉียนเริ่มเปลี่ยนไปอย่างไม่รู้ตัวในรูปแบบที่ค่อนข้างลึกลับ จอมยุทธที่หนีตายจากการไล่ล่าของสำนักหยวนเหมินก็เริ่มปรากฏตัว จากนั้นทุกคนก็บายหน้ามาทางสำนักเต๋า ซึ่งเป็นเพียงยอดสำนักหนึ่งเดียวที่ยืนหยัดต่อต้านกองทัพหยวนเหมินไว้ได้ เหตุปั่นป่วนและประสิทธิผลของพันธมิตรทำลายหยวนเหมินเกิดความเกินความคาดหมายของอิงซวนจื่อไปมาก ดังนั้นพวกเขาจึงมีอาการตกตะลึงไปบ้าง เมื่อเห็นจอมยุทธจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาที่สำนัก สุดท้ายพวกเขาก็คาดการความเกลียดชังที่สำนักหยวนเหมินสร้างไว้ในดินแดนตงเฉียนนั้นน้อยเกินไป เทือกเขาที่โอบล้อมรอบนอกสำนักเต๋ามองไปทางไหนก็เห็นแต่คลื่นมนุษย์ เสียงที่รวมตัวกันกระจายขึ้นไปถึงชั้นฟ้าทำให้เทือกเขาที่เงียบสงบคึกคักขึ้นมาทันตาเห็น นอกจากนี้ยังมองเห็นร่างจอมยุทธพาดผ่านท้องฟ้าเข้ามา หลายคนมีรัศมีที่ทรงพลัง เห็นได้ชัดว่าทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือความเกลียดชังรุนแรงที่วูบไหวในดวงตา สำนักของพวกเขาถูกทำลาย พี่น้องถูกฆ่า พวกเขาต้องหนีสมสารเหมือนหมาไร้บ้าน สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้พวกเขาให้คำมั่นว่าจะล้างแค้นสำนักหยวนเหมิน ฟิวฟิว จอมยุทธทรงพลังเพิ่มจำนวนมากขึ้นและมากขึ้นทำให้ค่ายกลพิทักษ์สำนักเต๋าเริ่มจะลวน ในที่สุดค่ายกลก็กระจายตัวออก ละลอกคลื่นยิ่งใหญ่และทรงพลังไหลบ่าออกไปราวกับน้ำท่วม ป่าว ร่างคนจำนวนมากพุ่งออกมาจากทุกทิศทาง ลอยตัวอยู่บนท้องฟ้า รัศมีพลังยิ่งใหญ่และและมีประสิทธิภาพมาก ขณะที่จอมยุทธสำนักเต๋าทุกคนฉายสีหน้ามั่นใจ แม้พวกเขาจะรู้ว่าศัตรูแข็งแกร่งขนาดไหนก็ตาม เมื่อเหล่าจอมยุทธที่มาจากยอดสำนักอื่นที่ล่มสลาย มองเห็นกองทัพเต๋าต่างก็แอบถอนหายใจ เทียบกับสำนักเต๋าศิษย์ของพวกเขาอ่อนแอกว่าอย่างแท้จริง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสำนักเต๋าจึงเป็นยอดสำนักหนึ่งเดียวที่ยังยืนหยัดต่อสู้กับการรุกรานของพวกกองทัพหยวนเหมินได้จนถึงวันนี้ ปัง ทันใดนั้นรัศมีเหี้ยมหาญก็กวาดไปทั่วท้องฟ้า ทุกคนถึงกับตั้งถึงกับต้องถอนหายใจ ปลดปล่อยอารมณ์ รัศมีนั้นทำให้จอมยุทธทั้งหลายถึงกับตกตะลึง พวกเขาเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วก็เห็นกองทัพสีดำพุ่งออกมาจากสำนักเต๋า เหล่าทหารหาญยืนนิ่งไม่ไหวติง กระทั่งลมหายใจยังเป็นหนึ่งเดียว ขณะเดียวกันรัศมีที่เข้มข้นและหฤโหดก็เหมือนจะรวมตัวกันเป็นพยัคฆ์ทมิฬ ตัวมหึมาราวหนึ่งหมื่นจั้งเห็นจะได้ ช่างดูน่าสะพรึงยิ่งนัก นี่นี่จอมยุทธจำนวนมากเกิดปฏิกิริยารุนแรงไม่เห็นกองทัพที่น่าเกรงขามนี้ทันใดนั้นความกลัวก็ฉายในดวงตาชัดว่าพวกเขารับรู้ถึงความทรงพลังที่กองทัพนี้มี เอ๊ะนั่นกองทัพของสำนักเต๋าเหรอทำไมไม่เคยได้ยินข่าวมาก่อนเลย มีข่าวว่ากองทัพนี้มาจากสำนักเต๋าพร้อมกับหลินต้งนะมีหนำซ้ำพวกเขายังทรงพลังมากเลย หลินต้งเหรอ ศิษย์ของสำนักเต๋าที่ถูกผีเฒ่าหยวนเหมินสามคนบีบให้ออกจากดินแดนตงเฉียนเมื่อสามปีก่อนนะเหรอ เฮ้ยจะเป็นใครไปได้อีกเล่านี่ไม่ใช่สามปีก่อนซะหน่อยเขาไม่ใช่จอมยุทธที่ไม่ประสาไม่เป็นที่รู้จักอีกต่อไปแล้วเมื่อสามวันก่อนผู้อาวุโสใหญ่ของสำนักหยวนเหมินนำกองทัพเข้าโจมตีวังเก้าชั้นฟ้าหลินต้งรีบเข้าไปเสริมกำลังให้สุดท้ายไอ้พวกเดรัจฉานนั่นน่ะตายเรียบเละเลไหลเลย เฮ้ยเขาทรงพลังขนาดนั้นเชียวเหรอสำนักเต๋าได้รับพรอย่างแท้จริงเลยนะเนี่ยเมื่อก่อนมีโจทงตอนนี้ก็มีหลินต้ง เหตุผลที่สำนักเต๋ากล้าโจมตีสำนักหยวนเหมินก็เพราะหลินต้งกลับมาเนี่ยแหละยิ่งกว่านั้นเขายังนำสหายที่น่าสะพรึงกลับมาอีกด้วยคราวนี้ไอ้พวกเดรัจฉานสามตัวหยวนเหมินนั่นได้เจอของจริงมั่งแล้วละเสียงกระซิบกระซาบหลายต่อหลายกลุ่มเกิดขึ้นอย่างฉับพลันหลังจากกองทัพที่เหี้ยมหาญปรากฏตัวขึ้นดวงตาของผู้คนมากมายเต็มไปด้วยความประหลาดใจและความอยากรู้ชัดว่าชื่อเสียงของหลินต้งเคยดังกระฉ่อนไปทั่วดินแดนตงเฉียนบัดนี้กลับมาเป็นที่เลื่องลืออีกครั้ง ว่าเมื่อหน่วยรบพยัคฆ์ผลาญเผยตัวลำแสงมากมายก็ทะยานมาจากด้านหลังขึ้นมายืนอยู่บนท้องฟ้าคนเหล่านี้ก็คืออิงซวนจือหลินต้งจูหลีและคนอื่นๆเสียงอื้ออึงทั่วบริเวณก็เงียบลงเมื่อประมุขสำนักเต๋าปรากฏตัวขึ้น ทุกคน ข้าเชื่อว่าเราไม่ใช่คนแปลกหน้าต่อกันสำนักเต๋าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับประสบการณ์ที่ทุกคนต้องทนทุกข์มาทว่าในอดีตสำนักเต๋าสามารถเพียงปกป้องตัวเองได้เท่านั้นจึงช่วยใครไม่ได้หวังว่าทุกคนคงจะไม่คิดเล็กคิดน้อยนะอิงซวนจือกวาดมองเทือกเขาก่อนประสานมือเสียงทุ้มต่ำดังก้องไปทั่วฟ้า ท่านประมุขสวนจือไม่ต้องมากมารยาทพวกเราวิสัยทัศน์แคบถ้าพวกเรารวมพลังกันให้เร็วเหมือนอย่างวันนี้คงไม่มีสภาพน่าอนาถเช่นนี้หรอกไม่ไกลมีคนกลุ่มใหญ่ยืนอยู่บนท้องฟ้าผู้นำเป็นชายสูงวัยรูปร่างสูงโปร่งสวมเสื้อผ้าสีเขียวโดยมีดาบใหญ่สีเขียวสะพายบนหลังขณะที่เขากำจายรัศมีคมชัดออกมาใบหน้าฉาบความคมขื่นยิ่งหนัก เฮ้ยท่านประมุขโมอิงซวนจือมองไปที่ชายชุดเขียวแล้วต้องถอดหายใจ เขาเป็นใครเหรอขอรับหลินต้งเหลือบมองชายผู้อาวุโสสวมชุดสีเขียวอีกฝ่ายทรงพลังมากเห็นได้ชัดว่าเป็นจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนแล้วยิ่งกว่านั้นรัศมีคมกริบของดาบที่หมุนรอบร่างเขาก็น่าสะพรึงเขาไม่น่าจะใช่จอมยุทธธรรมดา เขาคือประมุขสำนักเจี้ยนมั่วเจี้ยนแต่ตอนนี้สำนักดาบเขาร่มสลายไปแล้ว ข้าว่านี่คือคนที่เหลืออยู่ทั้งหมดละยืนอยู่ข้างๆอิงซวนจือตอบเสียงเบา นอกจากนี้ยังมีเหล่าประมุขของผู้อาวุโสจากสำนักต่างๆที่ต้องหนีตายจากกองทัพหยวนเหมิน พวกเขาได้เร้นกรายจนกระทั่งบัดนี้หลิงชิงจู่ที่ยืนอยู่ด้านซ้ายของหลินต้งก็สำรวจทะเลมนุษย์เบื้องหน้าก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเปี่ยมความยินดี ต้องขอบคุณข้อเสนอของพวกเจ้าถ้าเราสามารถรวมกำลังพลนี้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้โอกาสที่เราจะชนะกองทัพหยวนเหมินก็มีมากขึ้นมากเลยทีเดียวหลินต้งพูดออกมาจากใจจริงถ้าสำนักเต๋าต้องสู้ตายกับสำนักหยวนเหมินตามลำพังก็เป็นไปได้ที่จะชนะแต่ก็ต้องสูญเสียมากมายถึงสุดท้ายจะประสบความสำเร็จก็ตาม นี่เป็นเพราะเจ้าพาเราไปสู่ชัยชนะยิ่งใหญ่เมื่อสามวันก่อนไม่งั้นพวกเขาคงไม่กล้าแสดงตัวหรอกอันที่จริงพวกเขาน่าจะคิดออกจากดินแดนตงเฉียนไม่คิดต่อกรกับสำนักหยวนเหมินแล้วหลิงชิงจู่ส่ายหน้าและพูด ถ้าเราจัดการกลุ่มคนเหล่านี้ไม่เป็นระบบข้าเกรงว่าพันธมิตรที่สร้างขึ้นจะกลายเป็นภาระอันใหญ่หลวงซะมากกว่าอิงฮวนฮวนกล่าวเสียงเบา แม่นางฮวนฮวนพูดถูกต้องคนเหล่านี้ทรงพลังแท้จริงแต่ถ้าไม่สามารถควบคุมให้อยู่ในกฎได้ก็จะกลายเป็นปัญหาที่ปวดหัวหลิงชิงจู่มองไปที่อิงฮวนฮวนและพยักหน้ากลิ่นต้งพยักหน้าเช่นกันจากนั้นเขาก็แลกเปลี่ยนสายตากับอิงซวนจือก่อนจะก้าวไปข้างหน้าสายตาทุกคู่เบนมองมาที่เขาได้ทันทีอันที่จริงเกิดความโกลาหลเล็กๆขึ้นอีกด้วยชัดเจนว่าคนเหล่านี้จำชายหนุ่มนี้ได้ สหายดินแดนตงเฉียนข้าเชื่อว่าพวกท่านทราบดีว่าเราชักชวนมาสงครามเริ่มจากสำนักหยวนเหมินก่อผลกระทบไปดินแดนตงเฉียนหลายสำนักถูกทำลายสมาชิกล้มตายเป็นจำนวนมากทุกคนคงมีความคิดเดียวกับสำนักเต๋าที่มีต่อสำนักหยวนเหมินแน่หลินต้องมองไปรอบตัวก่อนที่ความเคร่งขรึมจะกวาดผ่านในตาไปรัศมีพลังทำให้แม้แต่มั่วเจี้ยนยังรู้สึกตกใจจากนั้นน้ำเสียงทุ้มต่ำของหลินต้งก็ดังสะท้อนไปทั่วชั้นฟ้า แต่ทุกท่านก็รู้ดีสำนักหยวนเหมินทรงพลังเพียงใดดังนั้นมีหนทางเดียวที่เราจะกำจัดเนื้อร้ายนี้ไปได้นั่นคือการรวมพลังและสร้างกองทัพขึ้นมา สำนักเต๋าสาบานว่าจะไม่อยู่ร่วมโลกกับสำนักหยวนเหมินวันนี้เราจะออกจากฐานที่มั่นขอสู้ตายกับศัตรูหากทุกคนประสงค์ในสิ่งเดียวกันเราจะนับทุกคนเป็นมิตรสหายแต่ว่าใครก็ตามที่คิดขัดขวาง และส่งผลกระทบต่อแผนสำนักเต๋าที่จะทำร้ายสำนักหยวนเหมินข้าหลินต้งจะถือว่ามันเป็นสมาชิกของพวกหยวนเหมินด้วย ครืดทันใดนั้นประกายแสงน่ากลัวก็วูบไหวบนในตาหลินต้งเมื่อประโยคจบลงตามด้วยลำแสงสีม่วงทองขนาดมหึมากวาดออกมาด้านหน้าลวดลายมังกรสีม่วงทองปรากฏขึ้นจากนั้นก็ก่อร่างเป็นกรงเล็บมังกรสีม่วงทองขนาดหลายพังจังกรงเล็บเหวี่ยงไปข้างหน้าผืนดินยุบตัวลงทันใดนั้นรอยแตกราวกับเหวก็ยืดยาวออกไปนับหมื่นจังยิ่งกว่านั้นยังผ่าภูเขาออกเป็นสองซีกช่างเป็นพลังที่น่าสะพรึงนัก เสียงสั่นคลอนกระจายอย่างต่อเนื่องไปทั่วผืนฟ้าละอองฝุ่นกระจายไปทั่วผืนดินจอมยุทธที่เบื้องล่างจำนวนนับไม่ถ้วนจ้องมองมาที่หลินตงตอนนี้ราวกับเทพราวกับเทพสงครามที่เต็มไปด้วยรัศมีน่ากลัวและดุร้ายทันใดนั้นพวกเขาก็สะดุ้งหลุดออกจากภวังค์เหงื่อเย็นไหลลงจากหน้าผากเทียบกับอิงซวนจือแล้วคือลูกใหม่ลูกนี้แสดงท่าทางเหี้ยมและโหดกว่ามากโฮกเสียงคำรามของเสือดังลั่นขณะที่หน่วยรบพยัคฆ์ผลาญทะยานตัวขึ้นความหฤโหดเข้มข้นปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าบดบังแสงอาทิตย์ไว้ได้เลยทีเดียวทำให้หลินต้งยิ่งดูอันตรายมากขึ้นอีกหลายส่วนทั่วบริเวณเงียบเสียงลงกระทั่งเราประมุขที่น่าเกรงขามหรือผู้อาวุโสจากสำนักต่างๆก็ยังถูกหลินต้งข่มเอาไว้จนมิดไม่มีใครกล้าคัดค้านสักคำหลิงชิงจู่มองไปที่หลินต้งที่สามารถข่มขวัญจอมยุทธทรงพลังไปทั่วดินแดนตงเฉียนได้ด้วยประโยคเดียวรอยยิ้มบางจางก็ผุดขึ้นที่มุมปากใครจะคิดว่าชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเคยอ่อนปวกเปียกเมื่อหลายปีก่อนจะก้าวมาถึงจุดนี้ได้ในความเป็นจริงนี่ไม่ใช่สิ่งที่เกินเลยที่จะพูดว่าหลินต้งคือจอมยุทธอันดับหนึ่งในดินแดนตงเฉียนสสหายน้อยพูดถูกเดรัจฉานหยวนเหมินทำลายสำนักพวกเราซะสิ้นซากจนไม่อาจอยู่ร่วมกันได้เราต่างมีเป้าหมายเดียวกันดังนั้นไม่ใช่วิธีที่ดีที่เราจะขัดแข้งขัดขากันหากมันคนใดกล้าจะทำเช่นนั้นพวกเราคงไม่ปล่อยมันไปมั่วเจี้ยนค่อยๆได้สติขณะเดียวกันความกลัวเกรงในดวงตาก็ลดลงเขาประสานมือและหัวเราะ ประมุขกล่าวประมุขมั่วกล่าวถูกต้องแล้วตราบใดที่เราสามารถล้างบางสำนักหยวนเหมินได้สำนักหงหวางก็จะติดตามและทำตามที่สหายน้อยหลินต้งว่าไว้ทุกประการที่ไม่ไกลชายชรารูปร่างผอมก็ร้องขึ้นด้วยเสียงทุ้มต่ำเขาคือประมุขกักของสำนักหงหวางและเป็นจอมยุทธที่มีชื่อเสียงของดินแดนตงเฉียนเมื่อสองประมุขแสดงความคิดออกมาทันใดนั้นอารมณ์ของผู้คนก็ลึกคือความเกลียดชังที่พวกเขามีต่อสำนักหยวนเหมินรวมตัวกันอิงส่วนจื่อเฝ้ามองมวลชนตรงหน้าก่อนที่จะหยัดยืนอย่างกล้าหาญเขาถอนหายใจโล่งอกเงียบๆจากนั้นหันไปมองหลินต้งแววพึงพอใจกระจายไปทั่วดวงตา ขอบคุณท่านประมุขทั้งสองหลินต้งประสานมือให้ชายสูงวัยทั้งสองจากนั้นค่อยๆเจือจางรัศมีที่เหี้ยมหาญลงก่อนจะพูดว่า ในเมื่อเรามีเป้าหมายเดียวกันพันธมิตรทำลายหยวนเหมินจึงถูกจัดตั้งขึ้นณบัดนี้ทุกท่านสามารถที่จะร่วมมือกันหรือขอแยกตัวเมื่อเราจัดการปัญหาเสร็จสิ้นแล้ว และตอนนี้เสียงของหลินต้งหยุดนิ่งก่อนที่ดวงตาจะมองไปไกลกวาดผ่านมวลชนที่ยืนกระจัดกระจายอยู่ตามเทือกเขาดวงตาแต่ละคู่สาดความเกลียดชังที่มีต่อสำนักหยวนเหมินหลินต้งยกมือขึ้นช้าๆไอสังหารพลาดในดวงตา ออกเดินทางวันนี้เราจะทำลายสำนักหยวนเหมินให้สิ้นซาก สู้เสียงคำรามสะเทือนแผ่นดินกวาดข้ามทั่วท้องฟ้าเทือกเขาสั่นไหวจากนั้นคลื่นหยวนจากผู้คนจำนวนมากมหาศาลก็พวยพุ่งก่อนที่ทุกคนจะทะยานขึ้นไปราวกับหาฝนกวาดไปทั่วท้องฟ้า ศึกสุดท้ายกับสำนักหยวนเหมินมาถึงแล้ว ร้อยลี้จากสำนักหยวนเหมิน ศิษย์สำนักหยวนเหมินนับร้อยรวมตัวกันอยู่บนยอดเขา นี่คือกองลาดตระเวนเพื่อตรวจสอบความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นรอบๆสำนัก แน่นอนว่าไม่เคยมีการจัดตั้งหน่วยนี้ขึ้นมาในอดีต เนื่องจากสำนักหยวนเหมินจะเป็นคนลงมือโจมตีผู้อื่นก่อนตลอด ไม่มีใครกล้าคิดจะรุกราน แต่นั่นเป็นเรื่องในอดีต สถานการณ์ปัจจุบันของดินแดนตงเฉียนเปลี่ยนแปลงไปอย่างรุนแรงในเวลาเพียงสามวัน การเปลี่ยนแปลงนี้ขนาดแว่นแคว้นต่างๆที่เป็นพันธมิตรของสำนักหยวนเหมินยังรู้สึกได้ ยิ่งบางแว่นแคว้นที่ฉลาดก็รีบถอนกำลังอย่างรวดเร็ว และเข้าประจำการที่แคว้นของตนในทันที ไม่กล้าที่จะโจมตีแคว้นอื่นๆอีก เพราะพวกเขาตระหนักได้ดีว่าเมื่อไรที่สำนักหยวนเหมินแพ้ แม้จะเป็นไปได้ยากที่จะโจมตีแคว้นทั้งหมดที่เป็นพันธมิตรกับสำนักหยวนเหมิน แต่แคว้นที่ทำเรื่องชั่วช้าไว้มาก ก็จะถูกกำจัดทันทีด้วยเช่นกัน ดังนั้นท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน จึงเป็นการดีที่สุดที่จะดำเนินการทุกอย่างให้รอบคอบ และรักษาความสัมพันธ์ระดับต่ำเอาไว้ บนยอดเขากองลาดตระเวนกำลังสำรวจตรวจตราพื้นที่โดยรอบอย่างต่อเนื่อง ด้วยสายตาที่เฉียบคม บางครั้งจะมีจอมยุทธบางคนทะยานออกไปเพื่อตรวจตาบริเวณอื่น น- นั่นอะไรนะ เวลาผ่านไปทันใดนั้นก็มีคนส่งเสียงร้องขึ้น ผู้คนโดยรอบเงยหน้าขึ้นมองในทันที แล้วก็สัมผัสได้ว่าขอบฟ้าที่อยู่ไกลออกไปสว่างขึ้นกระทันหัน ขณะเดียวกันก็มีร่างนับไม่ถ้วนพุ่งออกมา สวยแล้ว รีบส่งสัญญาณ ปฏิกิริยาของกองทัพลาดตระเวนเปลี่ยนไปรุนแรง ขณะที่ความสยองขวัญกวาดไปทั่วในตา ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแหลมสูงก็ดังออกมาจากริมฝีปากของพวกเขา วาบ แสงสีแดงเพลิงพุ่งออกจากมือของพวกเขาก่อนจะระเบิดบนท้องฟ้า ขนาดนอกรัศมีร้อยลี้ยังสามารถมองเห็นสัญญาณแสงนี้ได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว หลังจากที่สัญญาณถูกแจ้งออกไป ลำแสงนั้นก็พัดมาจากขอบฟ้าขอบฟ้าอย่างรวดเร็ว พวกเขามองเห็นผู้คนจำนวนมากอยู่ในกลุ่มแสงสว่าง ขณะเดียวกันสายตาของคนกลุ่มนั้นจ้องเขม็งมาที่พวกเขา สายตาเต็มไปด้วยความเกลียดชังอย่างรุนแรง ฟิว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  ไม่มีคำพูดที่ไม่จำเป็น การโจมตีนับไม่ถ้วนก็กระหน่ำลงมาจากเบื้องบน ทันใดนั้น ยอดเขาก็ราบเป็นหน้ากลองจากการโจมตีที่ดุเดือดและรุนแรง ยอดเขาราบพนาศูนย์ทว่าผู้คนที่เหาะฉวัดเฉวียงทั่วท้องฟ้าก็ไม่ได้ชะลอตัวลง พวกเขาตะลุยเข้าสู่กองบัญชาการของสำนักหยวนเหมินที่ไกลออกไป ไม่นานจากนั้นสถานที่อื่นๆอีกหลายแห่ง ก็มีการส่งสัญญาณแจ้งเตือนออกมา จากนั้นพลุสัญญาณก็ถูกบดบังจากคนที่ติดตามมาเบื้องหลัง เปลวไฟแห่งการล้างแค้นนั้นโหมกระหน่ำทุกทิศทางรอบสำนักหยวนเหมิน ไม่มีใครหนีออกมาได้ กองบัญชาการใหญ่สำนักหยวนเหมิน ไอปีศาจพลุ้งพล่านไปทั่วบริเวณ เวลาเดียวกันก็ให้ความรู้สึกว่ามีเสียงโหยหวนของผีสางเปล่งออกมา ยามนี้สำนักหยวนเหมินตกอยู่ในความวุ่นวาย ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังพุ่งตัวออกไปรอบๆ จากนั้นเงยหน้ามองคลื่นมนุษย์ที่ไร้ขอบเขตที่โหมมาจากระยะไกล เป็นไปไม่ได้เลยที่จะบอกว่ามีคนมาเท่าไหร่กัน แม้ว่าดวงตาของเราสมาชิกจะอัดแน่นไปด้วยไอปีศาจ แต่ริ้วแห่งความหวาดกลัวก็ยังว้าไปทั่วดวงใบหน้าของเขา บุก ตอนนี้มีจอมยุทธมากมายยืนอยู่บนท้องฟ้าด้านนอก เมื่อพวกเขาเห็นเหล่าสมาชิกสำนักหยวนเหมิน ดวงตาของพวกเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดในทันที จากนั้นเสียงคำรามนับหมื่นก็พุ่งเข้าใส่สำนักหยวนเหมินด้วยดวงตาที่แดงฉาน ฮึ ร้นหาที่ตาย เสียงเยือกเย็นกวาดออกจากสำนักหยวนเหมินเช่นเดียวกัน กับกลุ่มที่กำลังจะโจมตี ไม่นานตะข่ายสีดำขนาดพันจั้งก็ถูกยิงออกมาจากด้านในและกวาดไปทั่ว ร่างคนที่สัมผัสโดนจะถูกกรัดกร่อนในทันที เหลือกระดูกไว้ดูต่างหน้าเท่านั้น อันที่จริงพวกเขาไม่มีเวลากระทั่งจะส่งเสียงร้องออกมาก่อนจะหล่นลงบนจากท้องฟ้า หลังจากปะทะกับค่ายกลที่น่ากลัว จอมยุทธที่ดวงตาแดงก่ำก็พังงาไปด้านหลัง เมื่อได้สติพวกเขาก็ถอยหลังไปหลายช่วงตัว จากนั้นเขาจ้องมองที่สำนักหยวนเหมินด้วยความเกรงขาม เมื่อพบกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนประมาท ร่างแสงที่ตามมาก็หยุดลง พวกเขาไม่กล้าที่จะเดินหน้าต่อไปอีก ทั้งหมดหยุดยืนบนท้องฟ้า ขณะจ้องมองอย่างอาฆาตมาตร้ายไปทางสำนักหยวนเหมินที่ได้รับการปกป้องอย่างแน่นหนาไว้ภายใน ทันใดนั้น ความปั่นป่วนก็ปะทุขึ้นท่ามกลางร่างแสงที่ปกคลุมท้องฟ้า เกิดรอยแตกขนาดยักษ์ ก่อนที่สมาชิกสำนักเต๋าจะเคลื่อนตัวออกมา ผู้นำกลุ่มก็คือหลินต้ง อินซวนจือและคนอื่นๆ จอมยุทธโดยรอบหายใจคล่องคลอขึ้น เมื่อคนเหล่านี้มาถึง ขณะเดียวกันริ้วความโกรธก็ลุกโชนในดวงตาเมื่อมองไปที่สำนักหยวนเหมิน หลินต้งยืนอยู่บนท้องฟ้า เมื่อเขาเห็นไอปีศาจปกคลุมสำนักหยวนเหมินก็ได้แต่ส่ายหัว เขาไม่คิดฝันเลยว่ายอดสำนักที่ครั้งหนึ่งแข็งแกร่งที่สุดในดินแดนตงเฉียน จะกลายเป็นแดนปีศาจไปเสียแล้ว ไอ้หมาแก่สำนักหยวนเหมิน แกจะซ่อนตัวจนถึงตอนนี้เลยนี้เลยใช่หรือไม่ ลินต้องจ้องมองไปที่ส่วนลึกของสำนักหยวนเหมินด้วยท่าทางไม่แยแส จากนั้นเสียงของเขาก็ห่อหุ้มไปด้วยคลื่นหยวน ดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้าราวกับฟ้าร้อง บังอาจ พวกแกทุกคนกล้าที่จะโจมตีสำนักหยวนเหมิน ร้นหาที่ตาย ผู้อาวุโสคนหนึ่งของสำนักหยวนเหมินร้องเสียงเหี้ยมออกมา แกคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์จะพูดที่นี่เหรอ ริวชิงจ้องมองไปที่อีกฝ่าย ทันใดนั้นเขาก็อ้าปากกว้าง เสียงมังกรคำรามก็กวาดตัวออกมา ร่างมังกรหนาแน่นแฝงในคลื่นเสียง ฉีกขาดมิตินั้น พุ่งเข้าชนผู้อาวุโสของสำนักหยวนเหมินอย่างไร้ปาณีทว่าก็เกิดแสงสีดำพุ่งออกมาจากส่วนลึกที่สุดทันที ที่เสียงของคำรามกำลังจะเจาะทะลวงเข้ามาในสำนักหยวนเหมิน จากนั้นคลื่นเสียงของมังกรก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆ ฮะ แกใช้ได้นี่ สามารถรวบรวมจอมยุทธจากเผ่ามังกรมาช่วยเหลือได้ แสงสีดำสามสายพุ่งออกมาจากจุดที่ลึกของสำนักหยวนเหมิน เมื่อคลื่นเสียงมังกรถูกทำลาย พวกเขาปรากฏตัวบนท้องฟ้า ชายที่อยู่ทางขวามีผิวราวกับเด็กและผมสีเงิน ชายที่อยู่ทางซ้าย สวมชุดสีดำผิวเรียบเนียนแต่มือกับขาวซีดผิดปกติ ระหว่างพวกเขามีชายสวมชุดขาวยืนอยู่ ดวงตาของเขาแบ่งแยกสีดำและขาวอย่างชัดเจน ราวกับหยินหยางก็มีปาน ยิ่งกว่านั้นเมื่อถูกจับจ้องมา ก็จะรู้สึกว่าราวกับหล่นลงไป ท่าทางของพวกเขาเหมือนเมื่อสามปีก่อนไม่ผิดเพี้ยน ดังนั้นทั้งสามจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากประมุขสำนักหยวนเหมิน ดวงตาของหลินต้งจับจ้องไปที่ทั้งสามเวลาเดียวกันไอสังหารเข้มข้นก็พร่านไปในดวงตาในที่สุดวันที่เขารอคอยตั้งแต่ถูกบีบให้ออกจากดินแดนตงเฉียนตั้งแต่สามปีก่อนก็มาถึง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันนี้เขาผ่านความเป็นความตายมานับไม่ถ้วนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ฮ่า หลินต้งหายใจเข้าลึกรัศมีพลังเปลี่ยนไปเมื่อพลูลมหายใจออก หากเขาเป็นใบมีดเมื่อในอดีตยามนี้กระบี่ก็ไม่ได้อยู่ในฝักอีกแล้วรัศมีของเขาคมกริบราวกับฉีกก้อนเมฆออกเป็นสองฝั่งเสี่ยวเตียวและเสี่ยวเหยียนกำมือช้าๆขณะเดียวกันความดุร้ายไม่มีที่สิ้นสุดก็กวาดอยู่ในดวงตายืนอยู่ด้านในของสำนักหยวนเหมินประมุขทั้งสามก็ตรวจพบการเปลี่ยนแปลงของหลินต้งเช่นกันทันใดนั้นม่านตาก็หดเกร็งสีหน้าเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมลงหลายส่วนพวกเขาไม่อยากจะยอมรับแต่ก็ต้องยอมรับว่าหลินต้งไม่ใช่ศิษย์สำนักเต๋าที่อ่อนแอเมื่อสามปีก่อนอีกแล้ว ก่อนหน้าข้าไม่น่าไว้ชีวิตแกเลยเทียนหยวนจื่อถอนหายใจ อย่าบอกข้านะว่าแกทำได้จริงๆในตอนนั้นน่ะหลินต้งยิ้มขณะในน้ำเสียงเต็มไปด้วยการถากถางในครั้งนั้นประมุขสำนักหยวนเหมินทั้งสามประสานพลังกันโจมตีเพื่อกำจัดเขาซึ่งเป็นแค่ศิษย์สำนักเต๋าถ้าชิงจื้อไม่แหวกอากาศออกมาช่วยไว้เขาคงหนีไปไม่ได้ เทียนหยวนจือหลีตาลงก่อนที่ไอเหยียบเย็นจะว้าผ่านในตาไปจากนั้นก็พูดอย่างเฉยเมยว่า ไม่จำเป็นต้องภูมิใจในตัวเองนักตอนนั้นแกอาจจะรอดไปได้แต่ฆ่าแกทิ้งครั้งนี้ก็ได้เหมือนกัน ฮะ บางทีอาจจะเป็นหมาแก่ๆอย่างพวกแกสามตัวต่างหากเล่าที่โชคร้ายน่ะลินต้องพูดเสียงเบาไอ้จองหองแกคิดว่าเป็นคนเดียวหรือไงที่พัฒนาขุมพลังในช่วงที่สามปีที่ผ่านมาข้าจะให้แกได้เห็นช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างพวกเราเองใบหน้าของเหยินหยวนจือมืดมนลงร่างของเขาเคลื่อนไหวพื้นที่ก็เริ่มผันผวนทันใดนั้นร่างเขาปรากฏตรงหน้าลินต้งยื่นมือใหญ่ออกมาขณะเดียวกันคลื่นหลุนหุยก็กระเพื่อมอย่างหนาแน่นเป็นพิเศษ ระดับหลุนหุยเหรอที่ด้านหลังจูหลีและคนอื่นๆก็อึ้งไปเมื่อตรวจพบระลอกคลื่นนี้พวกเขากำลังคิดจะเข้าไปขวางเพื่อช่วยหลินต้งแต่ชายหนุ่มกลับห้ามเอาไว้เขาสะบัดมือก่อนที่เงาดำจะพุ่งออกมาจากแขนเสื้อร่างนั้นถือใบมีดยาวสายตาเฉยเมยจ้องไปที่เหยินหยวนจือที่กำลังพุ่งมาหาพร้อมกับฝ่ามือที่มีระลอกคลื่นหลุนหุยอยู่ด้วยโดยไม่ลังเลร่างสีดำก็เหวี่ยงดาบยาวออกไปขวับ ไม่มีคลื่นผันผวนน่ากลัวเมื่อดาบสีเมื่อดาบยาวสีดำกวาดไปข้างหน้าทว่าดวงตาของเหยินหยวนจือก็หดลงกระทันหันนั่นเพราะเขารู้สึกถึงไออันตรายเข้มข้นก่อขึ้นในใจ ชึบ ขณะที่ความไม่สบายใจกำลังกวนตัวใบมีดยาวสีดำก็พุ่งเข้ามากระแทกอย่างแรงบนฝ่ามือของเขาจากนั้นละลอกคลื่นหลุนหุยที่ลึกลับก็ถูกเฉือนด้วยดาบยาวในที่สุดก็แทงเข้าไปที่เนื้อเขาเลือดสดพุ่งกระฉูดอ้อ เหยินหยวนจือร้องออกมาอย่างน่าสังเวชทันใดนั้นเขาก็ถอนตัวกลับไปอย่างรวดเร็วพื้นที่บิดเบี้ยวก่อนที่เขาจะแวบหายเข้าไปในสำนักหยวนเหมินดวงตาจับจ้องร่างสีดำตรงหน้ารินต้งด้วยความกลัวยังหลงที่ยังหลงเหลืออยู่ในดวงตา ระวังมีบางอย่างที่ผิดแผกกับเจ้านั่นเทียนหยวนจือมองร่างสีดำตรงหน้าหลินต้งและพูดขึ้นช้าๆเหยียนหยวนจือขบฟันแน่นริ้วสีเขียวและขาวกระจายทั่วใบหน้าเขาไม่คิดว่าหลินต้งจะรับมือเขาได้ตั้งแต่กระบวนท่าแรก ไอ้หนูนี่เตรียมตัวมาดีตี้หยวนจือไม่ค่อยพูดก็เปล่งเสียงมืดมนและเยือกเย็น เตรียมตัวมาเหรอเทียนหยวนจือหัวเราะเบาๆงั้นเราก็น่าจะสร้างความประหลาดใจให้หน่อยละกันเขาเหวี่ยงแขนออกไปหลังจากพูดจบมิติรอบตัวบิดเบี้ยวอย่างรวดเร็วหมอกสีดำพวยพุ่งร่างพร่ามัวก้าวออกมาจากภายในมิติช่องว่างความปั่นป่วนนี้กลุ่มของหลินต้งตรวจจับได้ในทันทีพวกเขาขมวดคิ้วแน่นนั่นเพราะไม่ยากเลยสำหรับพวกเขาที่จะพบระลอกคลื่นที่แปลกประหลาดจากมิติบิดเบี้ยว กึก กึก ฝ่าเท้าก้าวออกมาอย่างช้าๆภายในช่องว่างมิติจากนั้นกลุ่มหมอกดำที่ลอยอวนอยู่ในรอบร่างก็ค่อยๆจางลงเผยเห็นร่างสูงโปร่งสวมเสื้อคลุมสีดำทั่วร่างปกคลุมไปด้วยความมืดมิด วันนี้มีคนจากสำนักเต๋ามากมายมาเยือนทุกคนทักทายเพื่อนเก่าหน่อยสิท่าทางของเทียนหยวนจือร้ายกาจยิ่งขึ้นเมื่อเขาหันไปพูดกับคนจากสำนักเต๋าด้วยรอยยิ้มพิมพ์ใจมือซีดขาวยื่นออกมาจากแขนเสื้อร่างนั้นยกมือขึ้นเปิดผ้าคลุมออกต่อหน้าสายตานับไม่ถ้วนใบหน้าหล่อเหลาแต่ซีดขาวก็ปรากฏให้เห็น นั่นใครเหรอลินต้องจ้องมองร่างที่ไม่คุ้นหน้าก็อึ้งไปเล็กน้อยแม้ว่าชายคนนี้จะเป็นคนแปลกหน้าอย่างชัดเจนแต่ลินต้งก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายคุ้นเคยบางอย่างจากร่างนั้นความวุ่นวายเกิดขึ้นเบื้องหลังลินต้งหันไปมองก็พบว่าสีหน้าของอิงซวนจือเปลี่ยนไปอย่างรุนแรงมือสั่นเทาชี้ไปที่ร่างนั้นอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตา จะจะเจ้า โจทงเจ้ายังไม่ตายเหรอเป็นไปได้ยังไง โจทงงั้นเหรอหัวใจหลินต้งสั่นไหวรุนแรงจากนั้นก็จ้องไปที่ร่างนั้นอย่างตะลึงงันชายคนนี้คือศิษย์เอกสำนักเต๋าที่มีชื่อเสียงลือรื่อเมื่อร้อยปีก่อนคนที่สามารถตีความคัมภีร์ต้าวางหูโจทงเขาไม่ได้ตายด้วยน้ำมือของสำนักหยวนเหมินงั้นเหรอ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่เจ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห กำลังมันเลย <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
Doubt, they're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.